สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนทำแกงส้มผักกระเฉดกุ้งสดใส่ไข่ทอดชะอมค่ะ เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของน้ำพริกก็จะมี พริกแห้งเม็ดใหญ่ หัวหอมแดง เกลือป่น กะปิ เนื้อปลาทูนึ่ง ส่วนเครื่องปรุงก็จะใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก ผงปรุงรสไม่ใช้ค่ะ ผักวันนี้จะทำเป็นไข่ทอดชะอม แล้วก็ผักกระเฉดค่ะ ของกุ้งสด เราก็จะนำไปแกะเปลือกผ่าหลัง แล้วก็ล้างทำความสะอาดพักให้เสด็จน้ำค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดค่ะ เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาตำเครื่องแกงกันก่อนค่ะ ใส่พริกแห้งค่ะ พริกแห้งก็นำไปแช่น้ำทิ้งไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้เขานิ่ม เขาจะได้ตำง่าย แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนชา พริกให้แหลกก่อนค่ะ เพิ่มผิวมะกรูดไปหนึ่งช้อนชานะคะ ตำพริกแหลกแล้วก็ใส่หัวหอมค่ะ น่าจะประมาณสักหกเจ็ดหัวค่ะ พริกแห้งเม็ดใหญ่ก็ประมาณสิบห้าเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่กะปิค่ะ กะปิก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็ตำทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ บางสูตรเขาก็จะใส่กระชายนะคะ แกงส้มแต่ครัวที่บ้านไม่ใช้ค่ะ ใช้แต่ผิวมะกรูดค่ะ ตำน้ำพริกเข้ากันดีแล้วก็ใส่เนื้อปลาทูลงไปค่ะ ใช้เนื้อปลาทูแกะหนึ่งตัวค่ะ ก็โขลกให้เข้ากันค่ะ โขลกไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ วันนี้ใช้น้ำเปล่าประมาณสองลิตรค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่น้ำพริกแกงลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ปรุงเครื่องนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ รสชาติก็แล้วแต่เลยนะคะ กะเอาค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ วันนี้ก็จะทำแบบสามรสค่ะ มีเปรี้ยว มีเค็ม มีหวาน ใส่น้ำมะขามเปียกประมาณสักห้าทัพพี น้ำตาลปี๊บก็สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาก็กะเอาเลยค่ะ รอให้เขาเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ เดือดมาได้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันก่อนค่ะ หวานได้แล้ว เปรี้ยวก็ได้แล้วขาดเค็มค่ะ เพิ่มน้ำปลาไปอีกประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ น้ำแกงส้มต้องปรุงให้เขาได้ รสจัดทุกรสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่ผักลงไปรสชาติเขาจะอ่อนลงอีกค่ะ วันนี้จะทำเป็นแบบตักราดเป็นชามค่ะ น้ำแกงใช้ได้แล้ว ปรุงรสได้ตามต้องการ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปเตรียมผักใส่ชามกันนะคะ กระเฉดก็จะใช้น้ำร้อนลวกไปหนึ่งครั้งค่ะ แค่น้ำร้อนราดนะคะ หรือบางคนชอบกรอบๆก็ราดน้ำแกงได้เลยค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ที่ราดน้ำร้อน เพราะว่าบางครั้งก็จะมียังมีเศษฝุ่นเศษอะไรที่ยังหลงเหลืออยู่ในใบอะค่ะ เขาก็จะหลุดออก แล้วเราก็เอากระเฉดเทใส่ชามเลยค่ะ ตามด้วยไข่ทอดชะอมที่เราทอดเตรียมไว้ ราดลงไปเลยค่ะ เตรียมผักใส่ชามไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอากุ้งสดไปใส่น้ำแกงกันค่ะ ใส่กุ้งสดลงไปค่ะ ให้น้ำเดือดสักแป๊บนะคะ แค่กุ้งสุกก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ กุ้งสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะ กุ้งอย่าต้มนานนะคะ ถ้าต้มนานเนื้อเขาจะแข็งค่ะ น้ำแกงก็ต้องให้เดือดจัดๆนะคะ ไม่งั้นผักกระเฉดเขาก็จะไม่สุก แกงส้มผักกระเฉดเราต้องใช้ปรุงเป็นชามนะคะ ถ้าตักทำเป็นหม้อ ผักกระเฉดเขาจะเหนียวค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำกินง่ายๆสไตล์บ้านเรา ฝากกดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ